ครับคุณจริยามีเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
นะครับข้อเข่าเสื่อมนี้ใครเป็นคนบอกครับ
วันนั้นไปหาหมอแล้วเขาบอกเป็นว่ากระดูกพรุนข้อเข่าเสื่อม
คุณหมอเป็นคนบอก
แล้วขาป้าก็โก่งด้วยอะโก่งไปเยอะเลย
มันเสื่อมเยอะ
อ่าฮะ
มีอาการอะไรถึงไปหาคุณหมอฮะ
ก็มันก็ปวดเข่าอะฮะ
อืม
ฮะปวดเข่ามาก
ปวดทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างค่ะ
คุณหมอก็สันนิษฐานวินิจฉัยว่า
ก็บอกว่าข้อเข่าเสื่อมแล้วกระดูกพรุน
ทั้งข้อเข่าเสื่อมด้วย
ขา ค่ะกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระดูกพรุนด้วย
ค่ะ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 
แล้วให้รักษาด้วยการ
เขาก็เอายามาให้ป้ากินซื้อยากินนะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ย ผู้สูงวัยไม่ว่าจะทั้งชายและหญิงจะมีอาการเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
สักอายุเท่าไหร่เป็นความรู้ครับอาจารย์
ความจริงมันพบได้ทุกวัยเพียงแต่ว่าถ้าหลัง40
อืม
45ไปแล้วก็จะพบเยอะขึ้น
ครับ
แล้วยิ่งเป็นกรณีผู้หญิงเนี่ยถ้าอายุ50 60ขึ้นไปเนี่ยตัวเลขก็จะชนะผู้ชายเลยคือ
อ๋อ
เป็นได้มากกว่าผู้ชาย
โอ
ครับ
จำนวน้นะคะก็คือข้ออาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้
อืม
ติดขัดนะและเจ็บปวดนะแต่ทีนี้
ครับ
ถ้าเป็นข้อพรุนเอ๊ะเป็นขอโทษเป็นกระดูกพรุนก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งก็คือเป็นที่ตัวเนื้อกระดูกเลยก็คือมีการเสียมวลเนื้อกระดูกไปมากกว่า
กระดูกพรุน ครับ
นะทำให้กระดูกบางลง
อืม
นะซึ่งก็จะสัมพันธ์กับภาวะการหมดประจำเดือนอีกนะ
อ๋อ
ซึ่งก็มักจะมาเป็นแพ็กเกจคู่
ครับคุณหมอบอกว่ารุนแรงหรือยังฮะ
เขายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ล่ะค่ะ
อ๋อคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไม่รุนแรงมาก
ค่ะ
นะฮะแสดงว่ายังไม่เจ็บปวดไม่รบกวนวิถีชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่
อ่า อ่า ค่ะ ก็พอดีวันนั้นหลานก็มาแนะนำให้เป็นสมาชิกที่เนี่ยค่ะ
เออ
ก็เลยไปแนะนำแล้วก็ซื้อบรีมสีชมพูไปทานแล้วก็น้ำมังคุดอีกลังหนึ่ง น้ำมังคุดอีกลังหนึ่งอะค่ะทาน
ครับ
แล้วพอดีวันที่2 มิถุนา ป้าโดนรถมอเตอร์ไซค์มันชนนะคะ
อืม
ข้ามถนนมาอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ไปอยู่หมู่บ้านอมรนิเวศมันมอเตอร์ไซค์มาชนข้างซ้ายป้าตรงข้างเนี่ยค่ะ
ชนขาเลย
ชนขาค่ะ
อ่าฮะ
พอหันมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ชนตรงนี้
แล้ว
ก็เลยมานอนที่โรงพยาบาล2 คืนแล้วก็ถ่ายเอ็กซเรย์ให้เรา
ครับ ครับ
ค่ะไม่เป็นไรก็ตอนนี้ก็เลยกินยาอันนี้คู่กันไปค่ะ กินยา BIM สีชมพูแล้วก็น้ำมังคุดไปด้วยค่ะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
มีคน หลานมาบอกว่า BIM สีชมพู
ค่ะ
ช่วยได้
ช่วยได้
แล้วทานไปอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งจากปกตินี่อาการเจ็บเข่า
อ่า อ่า ก็หายค่ะ
ดีขึ้นเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ก็ไปสามารถไปเต้นแอโรบิกได้ค่ะ
ในการรับประทานทานยังไงฮะ
ก็ BIM สีชมพูก็กินตอนเช้าก็กินไปเม็ดหนึ่งก่อนตอนเช้าแล้วก็เย็นไม่แล้วกินน้ำมังคุดก่อนก่อนนั่นกินน้ำมังคุดก่อนแล้วก็มากิน
เช้าหนึ่งเม็ด
BIM ชมพู
กินน้ำ
อ่า
จำนวนเท่าไหร่ฮะ
มังคุด ครึ่งซองค่ะ
ครึ่งซองตอนเช้าแล้วก็ตามด้วย
อ่า
BIM สีชมพู
ค่ะค่ะแล้วตอนเย็นกิน
หนึ่งเม็ด
กินBIMชมพูอีกเม็ดหนึ่ง
ตอนกลางคืนอีก1เม็ด
ค่ะ
ทานมา
สักประมาณ2 เดือนได้ค่ะค่ะ
2 เดือน อาจารย์ครับสิ่งที่ ของคุณจริยาทาน ก็คือมีทั้งน้ำแล้วก็BIMสีชมพู
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องนะฮะ
แต่ของคุณสุริยานี่ใช้น้อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช้น้อยมันก็ใช้ระยะเวลายาวนานหน่อย
ค่ะ
เพราะ2 เดือน
2 เดือน ถ้าหากใช้4แคปซูลต่อวันมันก็ย่นระยะเวลาลงมา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
2 อาทิตย์3 อาทิตย์มันก็น่าจะดีขึ้นทีนี้ถามว่าเพราะอะไรนะเพราะอะไร
ครับ
คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะมีการหลั่งสารตัวนี้ครับ TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกตินะครับเมื่อมีมากกว่าปกติก็เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับก็คือเกิดการโจมตีตัวเองนะฮะก็โจมตีก็จะทำให้เกิดการอักเสบตามข้อนะตามข้อตามเข่านะครับ
อืม
เวลาที่เราใช้ BIMสีชมพู หน้าที่ของมันจะไปลดการหลั่งสารทั้ง3รัวลงนะครับถ้าเราดูในกราฟของคนที่กิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วัน เราจะเห็นที่ลูกศรชี้เนี่ยคือการลดลงของสาร3ตัวนั้นนะครับดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่งเอาแต่ตัวที่ลดมาดูนะครับ นี่คือ คนที่กินแต่แคปซูลแป้งนะฮะเป็นตัวมาตรฐานเอาตัววัดนะครับ
ตัวหลอก
ตัวหลอกยาหลอกนะครับแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลสีชมพูนะครับเราจะพบว่าเห็นไหมฮะมันลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ interleukin 6 ก็ลดลงไปเยอะมากนะครับ interleukin 17 ก็ลดลงไปเยอะมากทั้ง3ตัวคือสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
ปวด
เมื่อก็ทำให้เกิดการปวดการลดลงของสารตัวนะครับก็จะทำให้ลดความรุนแรงของอาการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
กรณีนี้ก็คือข้ออักเสบนอกจากนี้แล้ว SLE ซึ่งเป็นต้นเหตุเดียวกันนี่นะครับ
อืม ครับ
ผื่นคันตามผิวหนังก็เหมือนกันไทรอยด์เป็นพิษก็เช่นกันสันนิบาตก็เช่นกันแผลในปากตับแข็งหอบหืดพวกนี้จะหายไปหมด นะฮะ
อ๋อ
อืม
มาจากต้นตอเดียวกันทั้งนั้น
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจครับว่ามันทำอย่างนั้นได้นะครับในขณะเดียวกันที่เรากินน้ำมังคุดน้ำมังคุดของเรามีอะไรล่ะคนที่ใช้1ซองต่อวันเป็นเวลา15วันแล้วเราก็
อืม ครับ
อ๋อ
เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับสิ่งที่เราพบคือนี้ครับ จะมีการลดลงของ TH1 นะฮะลดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับแล้วก็ TH1 มากเกินไปนะฮะอาการแพ้มันต้องหายแต่ที่สำคัญก็คือ TH2 ลดลงชัดๆลดลงชัดๆก็ลดอาการภูมิแพ้ลดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
อืม
ที่เกิดขึ้นจาก TH2 มากไป แล้วก็ interleukin 17 ตัวนี้ถ้ามันมีจะทำให้ความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองสูง
ครับ
เมื่อมันลดลงมาอาการรุนแรงแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลง เพราะนั้นข้อเข่าอักเสบก็จะลดลงตรงนี้นะครับ
อืม
และขณะเดียวกันก็มี T regulator เพิ่มขึ้นมา ก็เป็นตัวควบคุมให้ TH1 TH2 TH17 ให้อยู่ในระดับปกติ นะฮะคนที่บอกปกติ
ครับ
ของคุณสุริยา ปวดขาอยู่นะฮะแล้วก็ TH2 มันย่อมจะเยอะคือ interleukin 6เนี่ยเยอะ interleukin 17 ก็เยอะนะครับ TNF alpha ก็เยอะ ทั้งหมดมันลดลงด้วยน้ำมังคุดด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างน้ำมังคุดและแคปซูล
อืม
ค่ะ
จึงให้ผลที่ฉมังมากๆ
ครับ
พอดีจังหวะเดียวกับที่ผมจะบอกว่าสีชมพู
เมื่อทาน
หยุดกินได้ละ
อ่า
กินเป็นสีเขียวได้ อาจารย์นำไพเราอยู่ด้วยกัน30กว่าปีรู้สึกอ่านใจผมออก ก็ผมก็เลยจะบอกว่าตอนนี้อาการปวดหายแล้วนะครับทานน้ำมังคุดไปเรื่อยๆมันคงจะประทังได้
ครับ
อ่า
แต่ถ้าอยากจะมีการสร้างภูมิต้านทาน
ค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้มีชีวิตอยู่100 ปีอย่างมีความสุขนะ
อืม
ไม่ติดเชื้อง่ายไม่ติดเชื้อแบคทีเรียไม่ป้องกันมะเร็งไปด้วยกลับมากินสีเขียวนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็อาจจะกินสีเขียวตอนเช้าสีชมพูตอนคืนแล้วหลังจากนั้นสีชมพูไม่ต้องไปกินมันกินสีเขียวทั้งกลางวันกลางคืนแต่น้ำมังคุดให้คงอยู่
โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณจริยาครับ